สวัสดีค่ะ สาวร้อยเอ็ดในต่างแดนไลฟ์สไตล์เพิ่งเลิกงานนะคะ ห้องก็เลิกงาน เบิ่งนะข้างหลัง หมอกลงนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เราทำงานกะกลางคืนเพิ่งเลิกนะคะ ค่อยมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่เลิกงานไปแล้ว อากาศบ่ค่อยดีนะคะ ทั้งหมอกลงทั้งฝนตก เมื่อคืนนี้ก็ not too bad ต้องบอกสิประจำนะ ปลอบใจเจ้าของ <laughs> ฉันรอดแล้ว ฉันรอดมาอีกหนึ่งคืน แล้วค่อยพอกันนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้ว
And you can understand why
นะคะเราก็มี
he's world class and Chelsea have signed him, because he can do this.
have a nice cup of tea and
This assist is incredible.
ลูกชาย
You know, there's no player this season that's created more chances than him
สามีก็ อยู่นี่แหละค่ะลูกสาวก็ อยู่บนบ้านนี่แหละ ดูทีวี
in the Premier League, which is
กันตอนนี้ 8 โมงกว่าแล้วนะคะ
in a single game.
ที่จริง 8 โมงแต่ว่าข้างนอกยังมืด
Look, he comes in off the left, he can score goals, he creates, but he can also do this.
มืดตื้อๆเลยเหมือนกลาง คืนเลย
And this
เดี๋ยวจักหน่อย แม่บ้านกินชาแล้วก็ค่อยสิอาบน้ำแล้วค่อยสิหาข้าวกินนะคะ
set play put on a plate, great goal from Thiago. And it's just the type of player that he is
กินอะไรวันนี้เราจะกินอะไร ว่าสิกินต้มมาม่า
to add to Chelsea, to give more to the team.
ยามมื้อเช้า I can think I gonna have noodle this morning.
Just in the areas in the pocket, to see a pass, the vision, the timing of the runs.
คุยกันผ่านมือถือค่ะตอนนี้
He's always playing forward, so the players in his team, they know.
นี่นะคะอาหารเช้าของแม่บ้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น วุ้นเส้นแม่นบ่อันของมาม่านะคะแม่บ้านใส่สองซอง แล้วก็เอาลูกชิ้นที่แม่บ้านเฮ็ดเองนะคุณใส่บักพริกพร้อม นี่ละอาหารเช้านะคะ อร่อยอร่อยไปชิมด้วยกันค่ะ มานะคะ มาซิมนำแม่บ้าน อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารเช้ากับอาหารเที่ยงด้วยกัน กินแล้วก็จะไปนอน ตอนเย็นค่อยทำอาหารกิน ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกินนะคะ เขาเอิ้นเส้นหมี่เนาะนี่เนาะ อากาศยังขมุกขมัวอยู่นะคะ อยู่ข้างนอก นี่ลูกชิ้นที่ทำเองด้วย อร่อยมากลูกชิ้น อร่อยมากค่ะ โอ้ขออนุญาต เผ็ดนะคะเผ็ด บ่ได้เผ็ดมากๆนะแต่ว่ามันฮ้อนฮ้อนนำ ไปเสียงท้องฮ้อง อร่อยมาก ดีเสตาซะ <laughs> มันขี้มูกย้อยบ่หรือจังใด ขออภัยนะคะ ถ้าขี้มูกย้อย ใกล้สิเบิดแล้วล่ะค่ะ ขอตัวกินต่อเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพด เอาอีกลูกชิ้นอีกหน่วยหนึ่งก่อนแซ่บหลายลูกชิ้น สดน้ำโกโก้ ขอบคุณค่ะ ที่เบิ่งรับชม